สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pawthology Vet Med Podcast กับ Medicine Clinic นี้มีคำตอบนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาเราไปตรวจสุขภาพแล้วได้ผลกลับมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผลบวกหรือผลลบ เราจะเชื่อถือผลตรวจนั้นได้มากน้อยแค่ไหน แล้วไอ้การทดสอบที่เขาใช้กันเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันดีพอจริง ๆ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังผลตรวจทางการแพทย์กันแบบหมดเปลือกเลย เพื่อให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า จริง ๆ แล้วผลลัพธ์เหล่านั้นเนี่ยมันกำลังบอกอะไรกับเรากันแน่ ผมขอเปิดด้วยคำถามนี้ก่อนเลยนะครับคำว่าผลตรวจเป็นบวกเนี่ย มันแปลว่าเป็นข่าวร้ายเสมอไปจริงเหรอ คือผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่พอได้ยินคำนี้ปุ๊บเนี่ย ใจมันจะหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ และคำถามนี้เนี่ยแหละครับ จะเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญ ที่จะพาเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับการทดสอบทางการแพทย์ทั้งหมดเลย เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันใน ห้า ประเด็นหลักๆ นะครับ หนึ่งเลยคือเรื่องของเส้นแบ่งเพียงเส้นเดียวที่ใช้ตัดสินผลบวกลบ สอง คือ ความสามารถในการทำซ้ำเทียบกับความถูกต้อง หรือที่หลายคนอาจจะคุ้นในชื่อ precision กับ accuracy สาม คือ สิ่งที่ต้องแลกมาอย่างเลี่ยงไม่ได้ทำไมเราถึงไม่สามารถมีทุกอย่างที่สมบูรณ์แบบได้ สี่ คือ ผลลัพธ์ของคุณหมายความว่าอย่างไร อันนี้สำคัญมากสำหรับคนไข้เลย และสุดท้ายคือ ความแตกต่างระหว่าง การคัดกรองและการวินิจฉัยครับ มาเริ่มกันที่แนวคิดที่เรียกว่าเป็นพื้นฐานที่สุด เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะครับ นั่นก็คือเส้นแบ่งเพียงเส้นเดียวครับ คืออย่างนี้ครับ ค่าต่างๆ ในร่างกายของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำตาลในเลือด ความดันโลหิต หรือค่าคอเลสเตอรอลเนี่ย มันเป็นข้อมูลที่มีความต่อเนื่อง เป็นสเปกตรัมใช่ไหมครับ แล้วจู่ๆ มันกลายมาเป็นคำตัดสินแค่ว่า ใช่ หรือไม่ใช่ ปกติ หรือผิดปกติได้ยังไงกัน คำตอบก็คือ เพราะเรามีการกำหนดสิ่งที่เรียกว่า จุดตัดหรือ cut off point ขึ้นมาครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ค่าระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย มันมีได้ตั้งแต่ต่ำมากๆ ไปจนสูงมากๆเลย แต่เพื่อให้ง่ายต่อการวินิจฉัยทางการแพทย์ ก็เลยต้องมีการขีดเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่ง แล้วบอกว่า อ่ะ ถ้าค่าของคุณสูงกว่าเส้นนี้ เราจะเรียกว่าผิดปกติ หรือให้ผลเป็นบวก แต่ถ้าค่าของคุณอยู่ต่ำกว่าเส้นนี้ เราจะเรียกว่าปกติ หรือให้ผลเป็นลบไอ้เจ้าเส้นแบ่งหรือจุดตัดตรงนี้นี่แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างของการทดสอบเลย และพอเรามีการกำหนดจุดตัดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด สี่ รูปแบบเสมอครับ เรามาดูกันทีละแบบนะ แบบแรกคือแบบที่เราอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุด ในคนที่เป็นโรคจริง ๆ นั่นก็คือผลบวกจริง หรือ true positive ที่เราเรียกย่อๆว่า ที พี นะครับ มันก็คือสถานการณ์ที่คนคนนั้นป่วยเป็นโรคจริง ๆ และผลการทดสอบก็สามารถบอกได้อย่างถูกต้องว่าบวก อันนี้คือเป๊ะเลย เจอคนป่วยได้จริง แบบที่ สอง ก็เป็นอีกแบบที่เราอยากให้เกิดขึ้นเหมือนกันครับ แต่เป็นในกรณีของคนที่ไม่ป่วย นั่นก็คือผลลบจริง หรือ true negative ที่เราเรียกย่อๆว่า T N ครับ สถานการณ์นี้ก็คือ คนคนนั้นสุขภาพดี ไม่ได้เป็นโรค และผลการทดสอบก็สามารถบอกได้อย่างถูกต้องว่า ลบเช่นกัน ซึ่งก็เป็นการยืนยันว่าเขาสบายดีจริง ๆ เอาละครับ ทีนี้มาดูฝั่งของความผิดพลาดกันบ้าง ความผิดพลาดแบบแรกเรียกว่าผลบวกปลอม หรือ false positive หรือ F P ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าบวกปลอมๆ มันคือสถานการณ์ที่คนคนนั้นจริง ๆ แล้วสุขภาพดี ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย แต่ผลการทดสอบดันออกมาบอกว่าบวกซะงั้น ซึ่งมันก็เหมือนกับการเตือนภัยที่ผิดพลาดทำให้คนไข้เกิดความวิตกกังวลโดยไม่จำเป็น อาจจะต้องไปตรวจอะไรเพิ่มเติมที่มันซับซ้อนหรือเจ็บตัวมากขึ้น ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้เป็นอะไรเลย และความผิดพลาดแบบสุดท้าย ซึ่งในหลาย ๆ กรณีถือว่าอันตรายที่สุดเลยนะครับ ก็คือผลลบปลอม หรือ false negative หรือ F N ครับ อันนี้คือตรงกันข้ามเลย คือคนคนนั้นน่ะป่วยเป็นโรคจริง ๆ แต่ผลการทดสอบกลับบอกว่าลบ ซึ่งมันอันตรายมาก เพราะมันทำให้ทั้งคนไข้และหมอชะล่าใจ คิดว่าไม่เป็นอะไร ทั้งในที่ควรจะได้รับการรักษาทำให้พลาดโอกาสทองในการรักษาโรคตั้งแต่เนิ่น ๆ ไปอย่างน่าเสียดาย ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพรวมของผลลัพธ์ทั้ง สี่ แบบนี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เราสามารถเอาทั้งหมดมาสรุปใส่ไว้ในตารางง่ายๆ ที่เรียกว่าตารางสองคูณสองหรือ two by two table ได้แบบนี้เลยค่ะ อ่ะ ลองดูตามนะคะ แกนนอนข้างบนคือความจริงว่าคนคนนั้นเป็นโรคจริง D บวก หรือไม่เป็นโรค D ลบ ส่วนแกนตั้งทางซ้ายคือผลการทดสอบว่าผลออกมาเป็นบวก T บวก หรือเป็นลบ T ลบ ทีนี้พอมันมาตัดกันก็จะเกิดเป็น สี่ ช่องพอดีเป๊ะเลย ช่องแรกซ้ายบน เป็นโรคจริงและผลตรวจเป็นบวกก็คือ true positive หรือ T P ช่องขวาบน ไม่เป็นโรคแต่ผลตรวจเป็นบวกก็คือ false positive หรือ F P ช่องซ้ายล่าง เป็นโรคจริง แต่ผลตรวจเป็นลบก็คือ false negative หรือ F N และช่องสุดท้ายขวาล่าง ไม่เป็นโรค และผลตรวจก็เป็นลบก็คือ true negative หรือ T N ค่ะ ตารางนี้เนี่ยแหละครับที่เป็นหัวใจสำคัญของการประเมินคุณภาพของการทดสอบทั้งหมดเลย โอเคครับ พอเราเข้าใจพื้นฐานของผลลัพธ์ทั้ง สี่ แบบจากตารางสองคูณสองแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า แล้วอะไรล่ะที่เป็นคุณสมบัติที่ใช้บอกว่าการทดสอบอันไหนมันดีหรือไม่ดี ซึ่งมันจะมี สองคำสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจให้ดีเลยครับ นั่นก็คือความแตกต่างระหว่าง ความสามารถในการทำซ้ำกับความถูกต้อง สองคำนี้คือคำว่า ความแม่นยำหรือ precision กับความถูกต้องหรือ accuracy เนี่ย ฟังเผินๆอาจจะดูคล้ายกันมาก แต่จริง ๆ แล้วความหมายมันต่างกันเลยนะครับ ความแม่นยำหรือ precision เนี่ย มันหมายถึงความสม่ำเสมอ ความสามารถในการให้ผลซ้ำๆเหมือนเดิมทุกครั้ง ลองนึกภาพนักแม่นปืนที่ยิงปืน สิบ นัด แล้วกระสุนไปกระจุกอยู่ที่จุดเดิมเป๊ะๆทุกนัดเลย แม้ว่าจุดนั้นมันจะอยู่ตรงขอบเป้า ไม่ใช่ตรงกลางเป้าก็ตาม อันนี้เราเรียกว่าแม่นยำแต่ไม่ถูกต้อง ส่วนความถูกต้องหรือ accuracy เนี่ย มันหมายถึงความสามารถในการให้ผลที่ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดครับ กลับไปที่นักแม่นปืนคนเดิม คราวนี้เขายิง สิบ นัด กระสุนอาจจะไม่ได้ลงรูเดิมเป๊ะๆ มีกระจายบ้าง แต่กระสุนทั้งหมดมันไปเกาะกลุ่มกันอยู่รอบๆ ใจกลางเป้าหมาย แบบนี้เราเรียกว่าถูกต้องครับ การทดสอบที่ดีในอุดมคติก็คือ ต้องทำแม่นยำและถูกต้อง คือยิงเข้ากลางเป้าเป๊ะๆทุกนัดเลย เรามาเจาะลึกกันที่ฝั่งของความถูกต้องหรือ accuracy กันก่อนนะครับ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็น สอง ค่าหลักๆ ตัวแรกมีชื่อว่าความไวหรือ sensitivity ครับ ถ้าจะให้พูดเป็นภาษาบ้านๆเลยนะ ความไวก็คือความสามารถของ test ในการตะครุบหรือจับคนที่เป็นโรคให้เจอให้ได้ ลองดูที่สูตรนะครับ มันคือ T P หารด้วย T P บวก F N T P บวก F N คืออะไรครับ มันก็คือจำนวนคนที่เป็นโรคทั้งหมดในกลุ่มที่เราตรวจใช่ไหมครับ ทั้งคนที่ตรวจเจอและตรวจไม่เจอ ส่วน T P ก็คือคนที่ป่วยจริง ๆ และตรวจเจอ ดังนั้น sensitivity ก็คือในบรรดาคนป่วยทั้งหมดเนี่ย test ของเราหาเจอได้กี่คนนั่นเอง ยิ่งค่าความไวสูงก็แปลว่า test นี้ยิ่งเก่งในการหาคนป่วย ไม่ค่อยมีคนป่วยหลุดรอดสายตาไปได้ แล้วไอ้ความไวสูงๆ เนี่ยมันมีประโยชน์ในทางปฏิบัติยังไง มันมีหลักช่วยจำที่ทรงพลังมากๆ ที่บุคลากรทางการแพทย์ใช้กันเป็นประจำเลยครับ เขาเรียกว่า SENSNOUT ตัว S N N O U T เนี่ยมันย่อมาจาก Sensitive Test when Negative Helps to Rule a Disease Out แปลเป็นไทยก็คือ ถ้าการทดสอบที่มีความไวสูงมากๆ แล้วผลมันออกมาเป็นลบ เราจะค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าคนคนนั้นไม่น่าจะเป็นโรคนั้นจริง ๆ เราจึงใช้ test ที่มีความไวสูงๆ ในการคัดโรคออกหรือ rule out ครับ เหมาะมากกับการตรวจคัดกรองเบื้องต้น เพราะเราไม่อยากให้มีคนป่วยหลุดไปแม้แต่คนเดียว ทีนี้มาดูองค์ประกอบที่ สอง ของความถูกต้องกันบ้างครับ นั่นก็คือ ความจำเพาะหรือ specificity ถ้าความไวคือความเก่งในการหาคนป่วย ความจำเพาะก็คือความเก่งในการยืนยันคนที่ไม่ป่วยว่าเขาไม่ป่วยจริง ๆ ครับ ลองดูที่สูตรนะ มันคือ T N หารด้วย T N บวก F P T N บวก F P คืออะไรครับ มันก็คือจำนวนคนที่ไม่เป็นโรคทั้งหมดในกลุ่มที่เราตรวจใช่ไหมครับ ส่วน T N ก็คือคนที่ไม่ป่วยและตรวจได้ผลลบอย่างถูกต้อง ดังนั้น specificity ก็คือ ในบรรดาคนปกติทั้งหมดเนี่ย test ของเราให้ผลลบอย่างถูกต้องกี่คนนั่นเอง ยิ่งความจำเพาะสูง ก็แปลว่า test นี้จะไม่ค่อยให้ผลบวกมั่วซั่ว ไม่กล่าวหาคนปกติว่าเป็นโรคครับ และแน่นอนครับว่ามันก็มีหลักช่วยจำคู่กันด้วย นั่นก็คือ SPIN ครับ S P P I N ย่อมาจาก Specific Test when positive helps to rule a disease in แปลก็คือ ถ้าการทดสอบที่มีความจำเพาะสูงมากๆ แล้วผลมันออกมาเป็นบวก เราจะค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าคนคนนั้นน่าจะเป็นโรคนี้จริง ๆ เราจึงใช้ test ที่มีความจำเพาะสูงๆ ในการยืนยันการวินิจฉัย หรือ rule in ครับ คือพอผลคัดกรองเบื้องต้นมันบวกมาแล้ว เราก็จะใช้ test ที่จำเพาะมากๆ มาตรวจซ้ำเพื่อฟันธงไปเลย ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่า อ้าว งั้นมันก็ง่ายนะสิ เราก็แค่เลือกใช้การทดสอบที่มีทั้งความไว sensitivity และความจำเพาะ specificity สูงสูงร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยสิ แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ในโลกของความเป็นจริง มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่เราจะมีการทดสอบที่สมบูรณ์แบบขนาดนั้น มันมักจะเป็นการแลกเปลี่ยนกันเสมอ หรือที่เราเรียกว่า trade off และทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันก็ย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเราเลยครับ นั่นก็คือ เราจะกำหนดจุดตัดหรือ cut off point ไว้ที่ตรงไหน ลองนึกภาพตามช้าๆ นะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มความไวของการทดสอบมากๆ คือเราไม่อยากให้มีคนป่วยหลุดรอดไปได้แม้แต่คนเดียวเลย เราจะทำยังไงครับ เราก็ต้องลดค่าจุดตัดลงใช่ไหมครับ คือตั้งเกณฑ์ให้มันต่ำๆเข้าไว้ เพื่อให้คนมีโอกาสได้ผลเป็นบวกได้ง่ายขึ้น ผลที่ตามมาคืออะไรครับ แน่นอนว่าเราจะเจอผู้ป่วยจริง true positive ได้มากขึ้น ความไว sensitivity ก็จะเพิ่มสูงขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน คนที่สุขภาพดีแต่มีค่าปริ่มๆ ใกล้ๆเส้นเนี่ย ก็จะถูกนับว่าเป็นบวกไปด้วย กลายเป็นผลบวกปลอม false positive เพิ่มขึ้นมหาศาลเลย นั่นก็แปลว่าความจำเพาะ specificity มันจะลดลงครับ เห็นไหมครับว่าได้อย่างเสียอย่าง แล้วถ้าในทางกลับกันล่ะ ถ้าเราบอกว่า ไม่ได้ ฉันอยากจะมั่นใจมากๆว่าคนที่ฉันบอกว่าเป็นบวกเนี่ย คือบวกจริง ๆ นะ ไม่ยอมให้มีผลบวกลวงเด็ดขาด เราก็จะต้องเพิ่มค่าจุดตัดขึ้นครับ คือตั้งเกณฑ์ให้มันสูงๆเข้าไว้ทำให้การที่จะได้ผลเป็นบวกเนี่ย มันยากขึ้นเยอะ ผลก็คือ คนปกติจะไม่มีทางถูกวินิจฉัยผิดแน่นอน ผลบวกลวง false positive จะน้อยมาก นั่นคือความจำเพาะ specificity จะสูงขึ้น แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือ เราอาจจะพลาดคนป่วยในระยะเริ่มต้นที่ค่าเขายังขึ้นไม่สูงพอ ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ กลายเป็นผลลบปลอม false negative ไป ซึ่งก็แปลว่าความไว sensitivity มันจะลดลงนั่นเองครับ นี่คือการได้อย่างเสียอย่างที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ครับ เอาละครับ เราคุยกันเรื่องคุณสมบัติภายในของการทดสอบอย่างความไวและความจำเพาะมาเยอะแล้ว แต่นั่นมันเป็นเรื่องของเครื่องมือหรือชุดตรวจใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาถึงคำถามที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยสำหรับมุมของคนไข้และคนทั่วไป นั่นก็คือ เมื่อฉันได้รับผลตรวจมาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบ มันหมายความว่าอย่างไรสำหรับฉัน เพราะสิ่งที่คนไข้อยากรู้จริง ๆ ไม่ใช่ค่า sensitivity หรือ specificity ของเครื่องมือ แต่คือโอกาสที่ฉันจะเป็นโรคจริง ๆ เนี่ย มันมีมากน้อยแค่ไหน คำตอบของคำถามเมื่อสักครู่นี้ มันอยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่า ค่าพยากรณ์ หรือ predictive values ครับ ซึ่งมันก็มี สอง ตัวหลักๆ ที่เราต้องรู้จัก คือ ค่าพยากรณ์ผลบวก หรือ positive predictive value P P V กับค่าพยากรณ์ผลลบ หรือ negative predictive value N P V P P V จะเป็นตัวบอกเราว่า ถ้าผลตรวจของคุณออกมาเป็นบวก โอกาสที่คุณจะเป็นโรคจริง ๆ มีกี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน N P V ก็จะบอกในทางกลับกันว่า ถ้าผลตรวจของคุณออกมาเป็นลบ โอกาสที่คุณจะไม่เป็นโรคจริง ๆ มีกี่เปอร์เซ็นต์ แต่จุดที่สำคัญที่สุดและคนมักจะสับสนกันมากที่สุดเลยก็คือ ค่า P P V และ N P V เหล่านี้ มันไม่ใช่ค่าที่คงที่ตายตัวนะครับ มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ และตัวแปรที่สำคัญที่สุดที่มีอิทธิพลต่อค่าเหล่านี้ก็คือ ความชุกของโรค หรือ prevalence ในกลุ่มประชากรที่เราไปทำการตรวจนั่นเองครับ ให้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ ผมมีคำถามชวนคิด สมมุติว่าเรามีสุดยอดชุดตรวจเลยนะ แบบว่าเทพมากๆ ความไว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วความจำเพาะก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คำถามคือ ถ้าเราเอาชุดตรวจอันเดียวกันนี้เป๊ะๆไปใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน สอง แบบ คุณคิดว่ามันจะยังให้ผลที่น่าเชื่อถือเหมือนเดิมหรือไม่คำตอบของเรื่องนี้อาจจะทำให้หลาย ๆ คนต้องประหลาดใจเลยล่ะครับ มาดูสถานการณ์แรกกันก่อนนะครับ สมมุติว่าเราเอาชุดตรวจเทพของเราเนี่ยไปใช้ตรวจในคลินิกเฉพาะทางสำหรับโรคโรคหนึ่ง ซึ่งคนที่เดินเข้ามาในคลินิกนี้ ส่วนใหญ่ก็คือคนที่มีอาการน่าสงสัยหรือมีความเสี่ยงสูงอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าในกลุ่มประชากรนี้ ความชุกของโรคหรือ prevalence มันจะสูงมาก พอเราใช้ชุดตรวจของเราแล้วได้ผลเป็นบวก โอกาสที่ผลบวกนั้นจะเป็นผลบวกจริง true positive มันก็จะสูงมากๆตามไปด้วยครับ ในสถานการณ์แบบนี้ ค่าพยากรณ์ผลบวกหรือ P P V จะสูงปรี๊ดเลย อาจจะ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเลยก็ได้ คือถ้าผลออกมาเป็นบวกก็แทบจะฟันธงได้เลยว่าเป็นโรคจริง ๆ แต่ทีนี้ลองดูอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับ เราเอาสุดยอดชุดตรวจอันเดิมเป๊ะๆเลยนะ ที่มีเซน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์สเปค เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไปใช้คัดกรองโรคหายากในกลุ่มประชากรทั่วไป สมมุติว่าโรคนี้มีความชุกแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แปลว่าในคน หมื่น คน จะมีคนป่วยจริง ๆ แค่ สิบ คน เอาล่ะ เราเริ่มตรวจกันเลยนะ ในคนป่วย สิบ คนนั้น ด้วยความไว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของเรา ก็แน่นอนว่าเราจะเจอทั้ง สิบ คนนี้เลย ได้ true positive มา สิบ คน แต่ปัญหามันอยู่ที่คนที่ไม่ป่วยอีก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ คนที่เหลือครับ ชุดตรวจเรามีความจำเพาะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็จริง แต่นั่นก็แปลว่ามันมีโอกาสผิดพลาดได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ คนคือเท่าไหร่ครับ คำตอบคือประมาณ ร้อย คน เก้าสิบเก้าจุดเก้า คน ร้อย คนนี้คือผลบวกปลอมหรือ false positive ครับ ทีนี้เห็นภาพหรือยังครับ เรามีคนที่ได้ผลบวกทั้งหมดประมาณ ร้อยสิบ คน คือ สิบ คนที่ป่วยจริง บวกกับอีก ร้อย คนที่เป็นบวกปลอม แต่ในบรรดา ร้อยสิบ คนที่ผลเป็นบวกนี้ มีคนป่วยจริง ๆ แค่ สิบ คนเท่านั้น นั่นหมายความว่าค่า P P V หรือโอกาสที่จะป่วยจริงเมื่อผลเป็นบวก มันดิ่งจาก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในสถานการณ์แรก เหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลสำคัญเลยครับว่าทำไมการคัดกรองโรคหายากในคนทั่วไป ถึงสร้างผลบวกลวงได้มหาศาลขนาดนี้ มันไม่ใช่เพราะชุดตรวจไม่ดีนะครับ แต่เป็นเพราะความชุกของโรคมันต่ำมากๆนั่นเอง
และจากประเด็นเรื่องความชุกของโรคที่ส่งผลต่อค่าพยากรณ์อย่างมหาศาลเมื่อสักครู่นี้นี่เองครับ ที่นำเรามาสู่หัวข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆในทางปฏิบัติ นั่นก็คือความแตกต่างระหว่างการทดสอบเพื่อการคัดกรอง และการทดสอบเพื่อการวินิจฉัย ซึ่งเป็นสองสิ่งที่ต้องแยกออกจากกันให้ชัดเจนเลยครับ
ความแตกต่างที่สำคัญมันอยู่ตรงวัตถุประสงค์นี่แหละครับ การทดสอบเพื่อคัดกรองหรือ screening เนี่ย เป้าหมายหลักของมันคือการกวาดหาคนที่อาจจะป่วยในกลุ่มประชากรขนาดใหญ่ที่ยังดูมีสุขภาพดีอยู่ ดังนั้น test ที่เหมาะจะใช้ในการคัดกรอง จะต้องมีความไวหรือ sensitivity ที่สูงมากๆมากๆ คือขอให้จับได้หมด ห้ามมีคนป่วยหลุดรอดไปเด็ดขาด ยอมมีผลบวกปลอมบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นการตีความผลบวกจากการคัดกรองมันจะหมายถึงแค่น่าสงสัยเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้ฟันธง แต่ในทางกลับกัน การทดสอบเพื่อวินิจฉัยหรือ diagnosis เนี่ย เราจะทำในคนที่มีอาการมาแล้ว หรือคนที่ผลคัดกรองเบื้องต้นออกมาเป็นบวก เป้าหมายของมันคือการยืนยันให้แน่ชัดว่าเป็นโรคนี้จริงหรือไม่ ดังนั้น test ที่ใช้ในการวินิจฉัยจะต้องมีความจำเพาะหรือ specificity ที่สูงมากๆ เพื่อไม่ให้วินิจฉัยผิดพลาดเด็ดขาด ผลบวกที่ได้จากการทดสอบเพื่อวินิจฉัยนี่แหละครับ ที่มักจะใช้ในการยืนยันโรคได้จริง ๆ สุดท้ายนี้นะครับ เมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องทั้งหมดนี้แล้ว ผมอยากจะชวนให้เราลองกลับมาคิดทบทวนดูว่า เราจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อผลตรวจสุขภาพหนึ่งๆได้อย่างไร บางที ผลตรวจบวกหรือลบที่เราได้รับมา มันอาจจะไม่ใช่คำตัดสินสุดท้ายที่ชี้เป็นชี้ตายชีวิตเราเสมอไป แต่มันอาจจะเป็นเพียงแค่จิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่ง ในภาพปริศนาสุขภาพที่ใหญ่กว่ามากๆ ซึ่งการจะตีความจิ๊กซอว์ชิ้นนี้ได้อย่างถูกต้อง มันจำเป็นต้องอาศัยบริบทอื่นๆ อีกมากมายมาประกอบกัน ไม่ว่าจะเป็นอาการทางคลินิก ประวัติความเสี่ยงส่วนตัว หรือแม้กระทั่งความชุกของโรคในสังคมที่เราอยู่ เพื่อที่จะประกอบภาพทั้งหมดให้สมบูรณ์ และเข้าใจความหมายที่แท้จริงของมันได้นั่นเองครับ อย่าลืม subscribe ช่องด้วยนะครับ